สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้เชิญรับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ ค่ำนี้กับคุณปาจรีสวนสินพงษ์และดิฉันปาริชาติไวยกวีค่ะ
ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆ เฝ้าทูลละอองพระบาท
วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสองนาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณศาลาดุสิตดาลัย สวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆ เฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ คณะกรรมการร้านกองทัพอากาศ และร้านสมาคมแม่บ้านทหารอากาศ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการจำหน่ายสลากสภากาชาดไทย เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย คณะกรรมการร้านสภาทนายความเฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการจำหน่ายสลากสภากาชาดไทย เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย คณะกรรมการร้านองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายนฤชชัยสูตรอธิบดีกรมธนารักษ์ นำข้าราชการกรมธนารักษ์ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการจำหน่ายบัตรเข้าชมศาลาเครื่องราชอิสริยยศ เครื่องราชอิสริยาภรณ์ และเหรียญกระสาบ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อสมทบทุน มูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ และโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายจุมพลสงวนศิลป์อธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ นำคณะกรรมการและผู้จัดกิจกรรม ห้า ธันวาทำดีเพื่อพ่อ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน จากการจัดกิจกรรมดังกล่าว เพื่อสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนา นายทวีสิทธิ์อิสระเดชผู้อำนวยการโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ระยองจังหวัดระยองและประธานกลุ่มโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์นำคณะผู้บริหารกลุ่มโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรายงานการจัดการศึกษาของโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ นายมนูญมุกประดิษฐ์กรรมการและรองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนานำนางกาญจนาฉิมพาลีและครอบครัวเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโฉนดที่ดินเนื้อที่ สิบสาม ไร่ แปดสิบสาม ตารางวาตั้งอยู่ที่ตำบลโคกพุทราอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองเพื่อใช้ประโยชน์ในกิจกรรมของมูลนิธิชัยพัฒนา นายวรเทพรางชัยกุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงจำกัดมหาชนนำคณะกรรมการและผู้บริหารบริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงจำกัดมหาชนเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินในการดำเนินโครงการโรงเรียนสีเขียวปีที่ห้าเพื่อใช้ในการก่อสร้างอาคารที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมให้แก่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านน้ำสเปอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอน นายยันยงประเทืองวงประธานกรรมการและประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทโซตัสอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดพร้อมคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อสมทบทุนกองทุนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารและน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายปุ๋ยเคมีสูตร สิบสาม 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 เพื่อใช้ในโครงการส่วนพระองค์หรือในเขตพระราชฐานที่ประทับตามพระราชอัธยาศัย นายฟูเกียรติจิรมกรนายกสมาคมนักเรียนเก่าโรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์พร้อมคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดการแข่งขันแรลลี่การกุศลของสมาคมครั้งที่สิบโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายวลบเจียรวนนท์รองประธานกรรมการเครือเจริญโภคภัณฑ์นำคณะกรรมการโครงการเครือเจริญโภคภัณฑ์สนับสนุนเยาวชนไทยให้โลหิตปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พร้อมด้วยผู้ชนะเลิศการประกวดสถานศึกษาดีเด่นด้านการบริจาคโลหิตเขตกรุงเทพมหานครและเขตปริมณฑล ผู้ชนะเลิศการประกวดสถานศึกษาดีเด่นด้านการบริจาคโลหิตระดับภูมิภาคและผู้ชนะเลิศการประกวดหนังสืออ่านเล่นทำดีได้ใจเยาวชนไทยให้โลหิต เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการดำเนินโครงการ โอกาสนี้ผู้แทนผู้ชนะเลิศการประกวดร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย พลตำรวจเอกสมศักดิ์แขวงโสภาที่ปรึกษาโครงการตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพร้อมด้วยพระสงฆ์และคณะผู้แทนกลุ่มรวมพลังเกษตรอินทรีย์จังหวัดสุรินทร์และจังหวัดบุรีรัมย์เฝ้าและเฝ้าทูลละอองพระบาท ถวายและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายข้าวเปลือกอินทรีย์เพื่อใช้ในกิจกรรมกองทุนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร คุณหญิงจารุวรรณเมนทกานำนางสาวจือลังแซ่ลี่เจ้าของร้านเจ๊ลังก๋วยเตี๋ยวหมูบ้านบึงอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีพร้อมคณะจากองค์การบริหารส่วนตำบลคลองขุดอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทราคณะกรรมการมูลนิธิพระธรรมสัจจะและค่ายพุทธบุตรประจำจังหวัดฉะเชิงเทราและจังหวัดชลบุรีเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดกิจกรรมจำหน่ายก๋วยเตี๋ยวหมูบ้านบึงรอบการกุศล สมทบทุนมูลนิธิอานันทมหิดล ในโอกาสนี้พระวินัยสาธรเจ้าอาวาสวัดพระแท่นศิลาอาสน์ร่วมเฝ้าด้วย นายวิบูลย์สงวนพงศ์ปลัดกระทรวงมหาดไทยนำคณะข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจสังกัดกระทรวงมหาดไทยคณะกรรมการสมาคมแม่บ้านมหาดไทยและคณะกรรมการกาชาดภาคทั้งสิบสองภาคเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจำหน่ายสลากบำรุงสภากาชาดไทยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย โอกาสนี้พระราชทานพระราชานุญาตให้ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ในสังกัดร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทและฉายพระฉายาลักษณ์ร่วมกับคณะผู้เข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทดังกล่าวด้วย ต่อจากนั้นเวลา สิบนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ พลเอกชาตรีศิรสรันประธานที่ปรึกษาโรงพยาบาลเอเชียคอสเมติกอำเภอเมืองนนทบุรีจังหวัดนนทบุรีนำคณะแพทย์ผู้ก่อตั้งและผู้บริหารโรงพยาบาลดังกล่าวเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายพงศธรสัจจะชลพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีนำข้าราชการจังหวัดปทุมธานีและนายอำเภอประจำจังหวัดปทุมธานีเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่สองเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผลไม้และผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆของจังหวัดปทุมธานี โอกาสนี้ฉายพระฉายาลักษณ์ร่วมกับคณะผู้เข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย ศาสตราจารย์ไพรัตน์ ทัชยพงศ์ประธานมูลนิธิอินเทอร์เน็ตร่วมพัฒนาไทยนำคณะผู้จัดโครงการประกวดสื่อดิจิตอลเพื่อการเรียนรู้ครั้งที่สี่และครั้งที่ห้าทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย ดี วี ดี สื่อดิจิตอลเพื่อการเรียนรู้และซีดีการ์ตูนชุดสิทธิและการปกป้องคุ้มครองเด็กเพื่อทรงใช้ในโครงการตามพระราชดำริเพื่อการศึกษาหรือโครงการอื่นใดตามพระราชอัธยาศัย โอกาสนี้ฉายพระฉายาลักษณ์ร่วมกับคณะผู้เข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานเหรียญกาชาดสมนาคุณและทรงเป็นประธานการประชุมกรรมการสภากาชาดไทยครั้งที่สามร้อยสิบสี่ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่นาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังตึกภปรโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยการนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้นางบุญสมสุขจารุวัฒนะศาสตราจารย์กิตติคุณแพทย์หญิงเติมศรีชำนิชกิจนางสาวสุรัตน์สรรพสรเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลสมทบทุนสร้างศูนย์รักษาพยาบาลรวมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้าหนึ่งร้อยห้าสิบปีพร้อมกับพระราชทานเหรียญกาชาดสดุดีชั้นที่หนึ่งแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดและนายกเหล่ากาชาดจังหวัดที่ปฏิบัติหน้าที่ให้แก่สภากาชาดไทยโดยไม่เห็นแก่ประโยชน์ตอบแทนไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้า ปีเจ้าหน้าที่และลูกจ้างประจำสภากาชาดไทยผู้เกษียณอายุที่ปฏิบัติงานไม่น้อยกว่า สามสิบ ปีเหรียญกาชาดสรรเสริญแก่ผู้บำเพ็ญคุณความดีให้ความช่วยเหลือผู้ตกทุกข์อยู่ในอันตรายและอาจถึงแก่ชีวิตให้รอดพ้นจากอันตรายโดยไม่เห็นแก่สินจ้างรางวัลพร้อมทั้งพระราชทานเหรียญกาชาดสมนาคุณชั้นที่หนึ่งแก่ผู้บริจาคโลหิตครบหนึ่งร้อยครั้งผู้บริจาคเงินผู้ว่าราชการจังหวัดและนายกเหล่ากาชาดจังหวัดรวมถึงผู้ช่วยเหลือกิจการของเหล่ากาชาดจังหวัดจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารเทิดพระเกียรติสมเด็จพระญาณสังวรเจริญสุวัฒโนพระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้มีจิตศรัทธาเฝ้าทูลละอองพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายรถรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่และอุปกรณ์ประจำรถเพื่อใช้ในกิจการศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยพร้อมทั้งพระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้มีกุศลจิตและคณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินและสิ่งของโดยเสด็จพระราชกุศลบำรุงสภากาชาดไทยให้แก่ศูนย์โรคตับหน่วยทางเดินอาหารฝ่ายอายุรศาสตร์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สมทบทุนก่อสร้างและจัดซื้อเครื่องมือแพทย์สำหรับใช้ในอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ศูนย์รักษาพยาบาลรวมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้าหนึ่งร้อยห้าสิบปีโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชาถวายจอ แอล อี ดี พร้อมติดตั้งเพื่อใช้ในกิจการสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์สภากาชาดไทย พร้อมกันนี้นายกเหล่ากาชาดจังหวัดกรรมการสภากาชาดผู้แทนภาคเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายตัวโดยได้พระราชทานเกียรติบัตรแก่นายกเหล่ากาชาดจังหวัดที่ได้รับการแต่งตั้งใหม่และพระราชทานประกาศนียบัตรพร้อมเหรียญเชิดชูเกียรติประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แก่นางสาวอทิตยาแก่นไกรนักศึกษาพยาบาลศาสตร์บัณฑิตวิทยาลัยพยาบาลสภากาชาดไทยที่สอบได้คะแนนเฉลี่ยสะสมตลอดหลักสูตร สามจุดหกหก โอกาสนี้ข้าราชการสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรมและศิลปินทัศนศิลป์น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายผลงานทัศนศิลป์แก่สภากาชาดไทยเพื่อพระราชทานให้แก่ผู้แทนบริษัทคริสตี้ประเทศไทยจัดประมูลผลงานดำเนินการหารายได้โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายโดยเสด็จพระราชกุศลสมทบทุนสร้างศูนย์รักษาพยาบาลรวมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระพันวษาอัยกาเจ้าหนึ่งร้อยห้าสิบปีโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชาจากนั้นทรงเป็นประธานการประชุมกรรมการสภากาชาดไทยครั้งที่ สามร้อยสิบสี่ ซึ่งมีระเบียบวาระต่างๆอาทิความก้าวหน้าการพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศของสภากาชาดไทยความก้าวหน้าโครงการจัดตั้งศูนย์ผลิตภัณฑ์จากพลาสมาของศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติการลงนามความร่วมมือในการบรรจุ วัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า